โอเคนะครับผมก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับผมการตั้งค่า OBS Studio นะครับผมในแบบของผมเองนะครับ ก็หลายๆคนเนี่ยถามผมมาเยอะมากนะครับใน stream นะครับผมว่าเอ้ย ตอนผมใช้ การ์ดจอเก่าเนี่ยก็คือการ์ดจอไอ1750 Ti เนี่ยมีคนถามผมมาว่าเอ้ยสเปคแค่นี้ทำไม stream เกมบางเกมลื่นจังเลย ทำไมผม stream สเปคสูงกว่านี้ทำไมมัน lag วะทำไม ผม stream มาภาพชัด แบบช่วงนี้คือคนถามเยอะมากนะว่าเอ๊ะทำไมผมตั้งค่า stream OBS ยังไงทำไมภาพชัดทำไมมันลื่น ทำไมมันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับผมก็โอเค เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะผมก็ต้องบอกก่อนเลยว่า คอมผมเนี่ยสเปคของคอมผมนะครับก็คือ CPU นะครับ Pentium G5400 นะครับการ์ดจอ GTX 1060 นะครับ แล้วก็ RAM 8 นะครับ ก็สเปคนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่า CPU คอขวดนะครับ ถามว่า ทำไมถึงคอขวดทำไมถึงไม่ซื้อ CPU ใหม่ ไม่มีตังค์นะฮะ ก็เอาตังค์ไปซื้อการ์ดจอแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอเก็บเงินนะ ใครอยากจะให้ผมซื้อ CPU ใหม่ก็ donate ได้นะใน stream นะครับผม <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม เข้ามาที่การตั้งค่าก่อนนะครับผม ในหน้าแรกนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ ในหน้าทั่วไปนะ ผมไม่ได้ตั้งอะไรนะ หน้าทั่วไปผมก็ตั้งประมาณนี้คือผมไม่ได้ตั้งอะไรเลยนะ มาตั้งให้มันตั้งให้เองนะ คอมคนอื่นเป็นไงไม่รู้แต่คอมผมเป็นอย่างเงี้ย มันตั้งให้เอง ผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย เปลี่ยนแค่เนี้ยธีมเปลี่ยนเป็น dark เท่ดีนะ โอเค อันนี้ผมไม่ได้ตั้งอะไรนะ ตามนี้ บอกไว้นะครับผม ตรงส่วนของ stream เนี่ย ผม stream ทาง YouTube นะครับผมก็ใช้บริการ YouTube ไปนะฮะสำหรับ Stream Key ก็ใส่เรียบร้อยเซิร์ฟเวอร์ก็อันบนนะฮะ ต่อไปนะส่วนสำคัญนะฮะ output นะครับ นี่คือส่วนที่ผมใช้มานะครับผม ก็หลายๆคนที่ดูผมก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าผมเป็นสายแบบ stream เกม FPS นะฮะ stream เกม FPS ยิง PUBG Lite อะไรอย่างเงี้ย CSGO PB อะไรอย่างเงี้ย ก็ ผมก็จะเป็นเล่นเกมสายแนวยิงนะ ซึ่งสิ่งที่ผมต้องการมากเลยนะครับ นั่นก็คือ ความ ลื่นของคอมระหว่าง stream นะครับผมไม่ได้ต้องการภาพที่มันชัดแบบโอ้โหชัดแจ๋วแหววแหววเลยไม่ใช่อย่างนั้น ผมไม่ต้องการอย่างนั้นนะ ผมต้องการความชัดของ stream เป็นหลักนะครับผมในการที่ผมจะ stream เกมยิงพวกเนี้ย เพราะว่าเอ้ยผมต้องการความลื่นของ stream เป็นหลักเพราะว่าเกมยิงพวกเนี้ยนะครับผมยิ่งลื่นยิ่งดีนะครับผมหลายคนก็น่าจะรู้ถ้าเกิดลื่นมันก็จะทำให้ฝีมือเราเนี่ย มันจะทำให้เล่นได้ smooth ขึ้นนะ ซึ่งถ้าเกิดผมเล่นเกมแบบ stream เกมแนวเนื้อเรื่องเงี้ยผมก็อาจจะไม่ได้ปรับอย่างนี้นะโอเค แต่อันนี้ผมพูดถึงเรื่องของผมนะ มันจะเป็น setting ที่ปรับแล้วลื่นนะครับผมสำหรับภาพก็ไม่ได้ชัดมากนะ แต่ภาพมันก็จะ ดูง่าย คือภาพมันก็จะดูออกอ่ะดูออก มันภาพไม่ได้ชัดขนาดนั้น แต่ว่ามันก็จะดูออกว่าอะไรเป็นอะไรนะฮะ โอเค encoder เนี่ยผมจะมาอธิบายนะว่าส่วนเนี้ยทำไมผมถึงปรับอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะครับผม encoder นะฮะสำหรับของผมเนี่ยจะมีให้เลือก 4 อันนะครับผม อันแรกเนี่ย x264 นะฮะ มันคือการใช้ CPU ในการ encoder นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยนะครับ ผมบอกก่อนอย่างที่ผมบอกไปคือ CPU ผมคอขวด ก็คือ CPU ผมกาก แต่การ์ดจอผมแรงกว่า เข้าใจไหม ก็คือแบบมันไม่ match กันก็คือการ์ดจอแรงมากกว่าแต่ CPU มันกากเกินไปใช่ไหมของผมคือคอขวด คือ CPU คอขวดใช่ไหมแต่บางคนเนี่ยที่การ์ดจอคอขวดก็คือ CPU โคตรแรง แต่ว่าการ์ดจอกากเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ปรับเป็น x264 นะสำหรับใครที่เป็นการ์ดจอคอขวดนะฮะ แต่ว่าสำหรับคนที่ CPU คอขวดแนะนำว่าให้ปรับเป็น NVIDIA NVENC H264 นะครับ อันนี้มันคือใช้ NVIDIA Encode นะครับ ซึ่งมันจะใช้การ์ดจอนะครับในการประมวลผลภาพออกมาสู่ stream นะครับ ซึ่งมันก็จะกินการ์ดจอเยอะนะสำหรับคนที่ใช้อันเนี้ยยังไงการ์ดจอก็กิน100นะ ซึ่งถามว่าถ้าเกิดการ์ดจอคอขวดเนี่ยใช้แบบผมเนี่ยมันก็จะดีกว่า เพราะว่าการที่เรา เอ้ย <laughs> ถ้าเกิด CPU คอขวดเนี่ยใช้แบบผมก็จะดีกว่า เพราะว่าเวลาเรา stream หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเราเล่นธรรมดาเนี่ย ก็จะสังเกตได้เลยว่า CPU เนี่ยทำงาน max เลย แต่การ์ดจอคือทำงานได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราใช้การ์ดจอ encoder เนี่ยไอ้ส่วนที่ไม่เต็มที่สมมติเราใช้การ์ดจอไปประมาณ 60%ใช่ไหมแต่ว่า CPU ใช้ 100 ใช่ไหมถ้าเกิดเราใช้ encoder โดยการ์ดจอเนี่ยอีก 40%ที่เหลือของการ์ดจอเนี่ยมันก็จะใช้มาด้วยนะครับก็กลายเป็นว่าเราอ่ะอาจจะเล่นเกมแล้วกระตุกกระตุกมากขึ้นนิดนึงนะครับผม แต่ว่าทางเรื่องของความกินอ่ะเขาเรียกว่านะ มันจะไม่กิน CPU นะ มันจะกินการ์ดจอนะครับผม มันจะทำให้กระตุกขึ้นมานิดนึง อาจจะใช้การ์ดจอไป 50 เราอาจจะแบ่งไปใช้จากตอนแรกเราอาจจะคอขวดใช่ไหมล่ะ อาจจะใช้การ์ดจอประมาณ60 ใช่ไหมเราอาจจะกลายเป็นว่าเราอาจจะแบ่งการ์ดจอไปใช้ 40 หรือ 50 แต่ว่าใช้กับ OBS อีก 50 หรือ 60 อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ถือว่ามันจะมีความเสียหายระหว่างเล่นเกมน่ะน้อยที่สุด น้อยกว่า CPU นะ ถ้าเกิดเราใช้เป็น CPU เนี่ย เราเต็มร้อยแล้วแม่งก็ยิ่งเบียดเข้าไปใหญ่ใช่ไหมล่ะ การ์ดจอก็ไม่ได้ทำงานอะไร แต่ว่า CPU แม่งก็จะทำงานหนักมากนะครับ ซึ่งทำให้ stream ออกมาเนี่ยภาพค้างนะ อย่างที่หลายคนเนี่ยมีปัญหากันนะครับ ก็คือแบบว่า stream อยู่ปุ๊บไปดูตอนเล่นก็โอเคนะ ลื่นๆปกติ แต่พอไปดูในผลที่ออกมาจาก stream คือภาพมันจะค้าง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 อย่างเงี้ย ซึ่งการที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยมันเกิดจากที่เราใช้ x264 แล้ว CPU เราเนี่ยทำงานเต็มร้อยนะครับ เกินไปนะครับผมมันก็เลยภาพค้าง เพราะฉะนั้นใครที่อันนี้ผมแนะนำว่าใครที่การ์ดจอแรง หรือว่าใครที่คอขวดเหมือนผมเนี่ยใช้ ใช้การ์ดจอในการ stream เนี่ยมันจะโอเคกว่านะครับผม แต่เรามีอีกทางเลือกหนึ่งนะที่ให้เลือกกันนะ นั่นก็คือ Quick Sync นะครับผม Quick Sync คืออะไร Quick Sync มันคือการแบ่งใช้การ์ดจอกับ CPU ให้ balance กัน เข้าใจไหมสมมติว่าอันเนี้ยไอ้ Quick Sync เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่คอมไม่มีอาการคอขวด ซึ่งผมแนะนำมากนะ ถ้าคอมใครเนี่ยคอไม่ขวดนะ ก็คือแบบ CPU การ์ดจอมัน match กันเนี่ย ผมแนะนำเลยนะ Quick Sync เนี่ย ผมว่ามันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือสมมติว่ามันไม่ได้คอขวดไง กิน CPU ไป 60 การ์ดจออาจจะเต็ม100เพราะว่าถ้าเกิดคอไม่ขวดการ์ดจอมันก็ต้องเต็มที่แล้วมันก็ลื่นอยู่แล้วแหละนะฮะ อาจจะ CPU 60 การ์ดจอเต็ม100นะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดเราใช้ Quick Sync เนี่ย มันอาจจะแบ่งสมมติใช้ 60%ใช่ไหมอาจจะแบ่งไปที่การ์ดจอ 30 อาจจะแบ่งไปที่ CPU อีก 30 อย่างเงี้ย เข้าใจไหมซึ่งใช้ Quick Sync เนี่ย ถ้าเกิดใครที่คอมคอไม่ขวดเนี่ย ผมแนะนำมากๆเลยนะสำหรับ Quick Sync คือมันดีมากๆนะครับ แต่ว่าคอมผมมันคอขวด ถ้าใช้ Quick Sync ไปเนี่ย มันก็จะไปกินที่ CPU ด้วย กินที่การ์ดจอด้วย การ์ดจอก็ทำงานได้ไม่เต็มที่ CPU ก็ทำงานหนักเกินไป <laughs> นะ ผมก็เลยเลือกเป็นของผมเนี่ยต้องใช้เป็นอันนี้อย่างเดียวเลยนะครับ มันจะได้ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม ซึ่งอันนี้ผมแนะนำว่าใช้ Quick Sync นะ ใครที่คอไม่ขวดนะแต่คนที่คอขวดที่ CPU ก็ใช้การ์ดจอใช้ NVIDIA NVENC นะครับ ส่วนใครที่ การ์ดจอคอขวดก็ใช้อันนี้นะครับผม X264 นะ ตามนี้นะ อธิบายยากนิดนึงนะ ผมอยากให้เข้าใจนะครับผม ซึ่งอันนี้ผมอธิบายตามที่ผมเข้าใจมานะฮะ ไม่รู้มันถูกหรือผิดยังไง ถ้าผิดยังไงต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเค ต่อไป Rate Control อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ แต่ผมคิดว่าไอ Rate Control เนี่ยมันคือแบบเหมือนแบบรูปแบบที่ใช้ในการควบคุมอะ รูปแบบที่ใช้ในการควบคุมความชัดของ stream นะ ซึ่ง CBR เนี่ยเข้าใจง่ายสุดนะสำหรับผม <laughs> CBR มันจะเข้าใจง่ายนะ คือถ้าเกิดใช้อันอื่นเห็นปะ CQ มันจะเปลี่ยน bitrate เป็น CQ VBR ก็จะมีอย่างอื่นเพิ่มนู่นนี่นั่นมานะครับผม ผมแนะนำเป็น CBR เพราะมันจะเข้าใจง่ายสุดนะครับผม มันจะมี bitrate ที่เราตั้งนะครับ ผมตั้ง bitrate ที่ 4,500 นะครับในการ stream แบบ 720p 60 fps นะครับ ส่วน keyframe นะครับ ผมใช้เป็น 2 นะครับ ซึ่งถามว่า keyframe มันคืออะไร อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าใน Facebook อ่ะ มันให้ใช้ 2 มันบังคับว่าใช้ 2 ใน keyframe ของ Facebook นะครับ ซึ่งผมอ่ะเคยไป stream Facebook มา แล้วผมก็เลยต้องปรับ 2 นะ แล้วผมก็ ใช้ 2 มาตลอดเลย หลังจากวันนั้น <laughs> นะครับผมก็ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันนะ ส่วน preset นะครับผม อันเนี้ยผมตั้งเป็น max performance นะครับผม ก็ ส่วนนี้นะครับ จะมี4อันนี้ที่ผมแนะนำให้ปรับนะ ข้างล่างนี้มันน่าจะทำให้ภาพมันน่าจะทำให้ภาพเสียงไม่ค่อยตรงกันนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ส่วนอันเนี้ย max quality ก็คือภาพ โอ้โหภาพสวย ภาพคม ภาพชัดนะครับผม quality ก็รองลงมา performance ก็รองลงมา ส่วน max performance เนี่ย อย่างที่ผมบอกว่าผมเป็นคน stream เกม แนว FPS shooting ยิงอะไรพวกนี้ผมต้องการความลื่นนะ ผมก็เลยเอา max performance ไว้ ภาพที่ออกมาเนี่ย มันอาจจะไม่ลื่นมากนะครับ มันอาจจะไม่คมมาก ไม่ชัดมากนะครับ แต่ว่ามันทำให้ผมเล่นลื่นขึ้นเยอะนะครับ อ่ะ แล้วผมบอกก่อนเลยนะสำหรับ bitrate เนี่ย คือหลายคนที่ถามผมมาเยอะมากว่าเฮ้ยทำไมภาพผม stream แล้วมันแตกจังเลยนะผมแนะนำว่านะครับผมสำหรับคนที่ stream อันนี้คือเป็นส่วนตัวผมประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมเคย stream มาตั้งนานแล้วนะก็คือ ตอนผม stream แบบ 720p 30 fps เนี่ยผมใช้ bitrate ประมาณ 3,000 ก็คือแบบภาพก็คือไม่มีแตกเลยนะ 3,000 ก็ถือว่าโอเคแล้วเพราะว่ามันแค่ 30 fps ไงมันไม่ได้ใช้เขาเรียกว่านะมันไม่ได้ใช้เฟรมเยอะอะเวลาหันอะใช้แค่ 30ใช้แค่ 3,000 ผมก็พอแล้วส่วน สำหรับคนที่จะ stream แบบ 720p 60 fps เนี่ยผมแนะนำเป็น 4,500 ถึง 6,000 นะครับ 4,500 คือขั้นต่ำสุดนะก็คือยังแตกอยู่นะส่วน 6,000 อ่ะก็คือภาพจะไม่ค่อยแตกเลยนะ 6,000 ก็คือภาพมันจะชัดมากกว่านี้เวลาหันอะไรเงี้ยภาพมันจะไม่ค่อยแตกมากถ้าเกิดตั้ง 6,000 นะแต่ผมตั้งแค่ 4,500 เพราะว่าผม เน้นเพราะว่าเกมที่ผมเล่นมันเป็นเกมออนไลน์นะผมก็เลยเน้น ในการใช้เน็ตเล่นเกมไปด้วยนะส่วนเน็ตผมก็ถ้าดูกับเราเตอร์ที่ผมใช้ต่อสายแลนเนี่ยคือเราเตอร์ที่ผมใช้ต่อสายแลนตอนนี้เป็นเราเตอร์ที่โยงมาจากเราเตอร์หลักนะคือมันเป็นเราเตอร์รองนะครับมันใช้ได้ 100/100 นะครับเราเตอร์ตัวนี้ส่วนเรื่อง bitrate เนี่ย เน็ตก็เกี่ยวนะแต่ว่าผมว่า ในยุคเนี้ยนะคนน่าจะใช้เน็ตอย่างขั้นต่ำนะผมว่าคนน่าจะใช้เน็ต 50/20 ก็คือดาวน์โหลด 50 อัปโหลด 20 กันหมดแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้น bitrate เนี่ยตั้งได้ถึง 10,000 เลยใครที่เน็ตดีๆหรือว่าคอมดีๆเนี่ยตั้งได้เยอะเลยนะส่วนเรื่อง bitrate เนี่ยหลายๆคนเนี่ย บอกผมมาว่าเอ้ยพี่ผมตั้ง bitrate เยอะแล้วภาพค้างซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันน่าจะอยู่ที่ CPU หรือการ์ดจอที่เราใช้ในการ encoder นะสำหรับการตั้ง bitrate เยอะแล้วภาพค้างเนี่ยเพราะฉะนั้นใครที่ตั้ง bitrate แล้วเยอะๆแล้วภาพค้างเนี่ยผมว่าแนะนำว่าให้ลดลงมานะให้เปลี่ยนจากการ stream นะให้เป็นแบบ 720p 30 fps แล้วก็ตั้ง bitrate ประมาณ 3,000 นะหรือประมาณ2,000 ก็ได้นะครับผมแต่มันก็จะน้อยหน่อยนะครับผมซึ่ง ส่วนเนี้ย ผมมองว่าน่าจะเป็นที่ ตัวของ encoder ว่าเราใช้อะไร encoder แล้วมันแรงพอหรือเปล่าที่เราจะตั้ง bitrate ได้เยอะนะครับผมโอเคต่อไป Profile High นะครับ Profile เนี่ย มันจะมี Main High แล้วก็ Baseline ใช่ไหม High เนี่ยมันจะทำให้ใช้ คือมันทำให้เราใช้ ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าที่ผมรู้มาเขาบอกว่าประมาณว่าให้ใช้ High เนี่ยคือเหมือนใช้แบบใช้พวก CPU การ์ดจอในการประมวลผลให้แบบเต็มที่อ่ะมันจะทำให้เราเล่นลื่นขึ้นด้วยมันทำให้คอมใช้ได้เต็มที่ในการ stream นะมันก็จะทำให้ภาพเนี่ยลื่นขึ้น คือสมมุติใครที่ใช้แล้วภาพค้างบ่อยๆเนี่ยถ้าเกิดใช้ Profile High เนี่ยมันจะทำให้ภาพเนี่ย มันเขาเรียกว่าภาพจากที่ค้างๆมันจะหายค้าง มากขึ้นเขาเรียกว่านะมันจะดีขึ้นอ่ะใช้ High แล้วกันผมแนะนำว่าใช้ High ส่วนใครที่คอมแรงๆแล้วใช้ Main ก็ได้นะแต่ Baseline ผมไม่ค่อยแนะนำนะใครที่คอมแรงๆแล้วจะใช้ Main เลยก็ได้นะเพราะว่ามันจะทำให้ OBS เนี่ยมันไม่กินสเปคเราเยอะนะครับโอเคต่อไป GPU นี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมน่าจะหมายถึงการ์ดจอหรืออะไรก็ไม่รู้นะ น่าจะหมายถึงแรมการ์ดจอมั้งผมไม่แน่ใจผมไม่ได้ตั้งอะไรไว้ส่วน Max VFrame ผมตั้งไว้2นะคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันมันตั้งให้เอง แต่ไปเรื่องเสียงอันนี้ผมไม่พูดถึงแล้วกันนะ ต่อไปวิดีโอก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะ ผมเป็นคนที่ stream แบบ 720p นะ เพราะผมมองว่าผม stream เกม FPS เนี่ย ผมไม่รู้ว่าผมจะเอา 1080p ไปเพื่ออะไรนะ เพราะว่าถ้าเกิด 1080p เนี่ย เอาไว้แบบเกมที่เป็นเกมเนื้อเรื่องหรือเป็นเกมออฟไลน์ดีกว่า 1080p มันจะมองได้ชัดกว่านะ ผมก็เลยตั้งไว้ 720p นะ ก็คือ output กับ base นะ ผมตั้งไว้ 1280 คูณ 720 ทั้ง 2 อันเลยนะครับ ส่วน down scale filter นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าที่ผมเคยไปดูของฝรั่งมาเขาบอกว่า bilinear เนี่ย fastest but blurring if scrolling นะครับ ซึ่งที่ผมไปดูของฝรั่งมานะ ปกติเราจะตั้งไว้ประมาณนี้ใช่ไหม แต่ผมไปดูของฝรั่งมาเขาบอกว่า bilinear เนี่ยมันจะทำให้เร็วขึ้นนะ แต่ภาพมันจะไม่สวยเท่า 3 อันนี้นะครับผม 3 อันนี้ก็ไล่ระดับเลย อันนี้สวยสุดนะ 36 sample นะ อันนี้ภาพมันจะไม่สวยแต่มันจะลื่นนะครับ ส่วนต่อไปนะ FPS นะครับผม หลายคนงง เอ้ย มึงจะตั้งเป็น 59.94 ทำไมไม่ตั้ง 60 ไปเลยนะ ซึ่งส่วนเนี้ยผมมองว่ามันมีความแตกต่างกันเล็กน้อยมากๆนะครับผม ก็คือ 59.94 กับ 60 เนี่ย ก็คือมันจะมีความแตกต่างกันค่อนข้างน้อยนะ ซึ่งเวลาเราไลฟ์ใน YouTube ใช่ไหม ใน YouTube มันก็จะเด้งว่าเราใช้ 60 เฟรมนะครับผม แต่จริงๆแล้วอ่ะ เราลดลงมาอีก 0.06 มันแตกต่างกันเล็กน้อยนะ แต่ว่ามันจะทำให้ลื่นขึ้นอ่ะ เข้าใจปะคือภาพที่เราเห็นอ่ะ มันแตกต่างกันน้อยมากนะครับ ส่วนแต่ว่าการที่แบบการใช้ คือการ stream ของเราเนี่ย มันจะแบบ มันจะลื่นขึ้นอ่ะ เออ พูดไงดีวะ คือมันเหมือนเราแบบ เหมือนเราตัดอะเข้าใจไหมเหมือนเราตัดส่วนเกินอะนิดนึงไปอะเขาเรียกว่าอะไรวะ เออ นั่นแหละ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับผม เออ ต่อไปคีย์ลัด อันนี้ก็ไปตั้งกันเอาเองนะ คีย์ลัดผมก็แนะนำให้ตั้งนะ อย่างเช่นเนี่ย ผมสลับฉากใช่ไหม F1 F1 คือฉาก stream ผม เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เนี่ย F1 ผมกด F1 ปุ๊บ นี่ มันก็จะเข้าฉาก stream ผม สมมติผมกด F2 ปุ๊บ มันก็จะเข้าฉากเปิดตัวก่อนเริ่ม stream เห็นปะฉากเปิดตัวก่อนเริ่ม stream ก็จะเป็นเนี่ย โลโก้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แล้วพอมาปุ๊บ กด F1 ก็จะเริ่ม stream นะครับผม ซึ่งสามารถไปตั้งเบลอตั้งอะไรได้ปกตินะครับ โอเค ต่อไป Advanced นะครับผม Profile Priority อันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะครับ แต่ผมให้ผมเดานะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมใช้ปกติผมใช้ above normal นะครับ ก็มันเหมือนเป็นการใช้ CPU ในการประมวลผลมากหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ ซึ่งบางคนที่มีแบบอาการเล่นเกมนู่นนี่นั่นแล้วกระตุกตอน stream ออกมาเนี่ย stream หน้าตา stream ออกมาแล้วมันแบบภาพค้างๆเนี่ย ผมว่าปรับ high เนี่ยมันจะทำให้ลื่นขึ้นเยอะนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่านะฮะแต่ว่ามันน่าจะคืออันเดียวกับอันเนี้ย เนี่ยมันน่าจะคืออันเดียวกับอันนี้ นี่มันน่าจะคืออันเดียวกับอันนี้นะครับ ผมว่า เพราะว่า มันไอ้ส่วนเนี้ยมันถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันคือการเร่งใช้ CPU หรือเปล่า ใช่ไหมมันคือการเร่งใช้ CPU นะ ซึ่งผมตั้งใน Advanced เนี่ย ตั้งในอันเนี้ย ตั้งเป็น High ไว้นะครับ ปกติผมตั้ง above normal แต่ว่าตอนนี้ผมตั้งเป็น High เพราะว่า ผมใช้การ์ดจอ stream ไง เออ ก่อนหน้านี้ผมตอนนี้ผมใช้ GTX 1060 ไง ผมก็เลยตั้ง High แต่ก่อนหน้านี้ผมใช้ 750 Ti ผมตั้ง above normal นะครับ เพื่อให้มันไม่ทำงานหนักนะ ซึ่งถ้าเกิดเราผมบอกนะ ถ้าเกิดเราตั้งอันนี้เป็น High ปุ๊บ แล้วเราไปตั้งเกมเราเป็น High อีกอะมันจะทำให้ OBS crash นะครับ ระวังด้วยนะ อันนี้ ส่วนวิดีโอผมตั้งเป็น DirectX 11 นะ Direct 3D 11 นะครับผม อันนี้ผมไม่ได้สนใจเลยนะ แล้วก็มีเรื่อง Stream Delay นะ ใครที่อยากจะกด Delay Stream ก็สามารถเปิดใช้งานตรงนี้ได้ แล้วก็ตั้งวินาทีได้นะ ก็ ประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับ การตั้งค่าของผมนะ ซึ่งหลายๆคนทำมาเยอะมาก วันนี้ผมก็พยายามที่จะ พูดให้เข้าใจนะ อาจจะไม่เข้าใจก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมก็พยายามพูดให้เข้าใจที่สุดนั่นแหละนะครับผม โอเคก็แล้วเจอกันในคลิปหน้าว่าผมจะมาสอนอะไร อยากให้ผมสอนอะไรสามารถคอมเมนต์ได้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมมาดู live stream ผมด้วยนะครับผมทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะฮะ เวลาเช้าก็คือเที่ยงถึง4โมงเย็นแล้วก็เวลาดึกก็คือประมาณ2ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนนะครับ ก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะครับผม ก็ถ้าใครอยากให้ผมอัพ CPU ก็ donate นะฮะ รออะไร เออ <laughs> เนี่ย ปิดหลอดเปิดกล้องเต้นด้วยนะ เออ รออะไรล่ะ แค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ